วิธีการใช้เครื่องรางคทาของเทพยากรณ์ในเกมล่าปริศนามนุษย์หมาป่ารวมภาคเสริมฉบับสมบูรณ์คทาของเทพยากรณ์จะมีผลเพียงครั้งเดียวต่อเกม เมื่อใช้งานเพื่อนๆจะได้เลือกดูบทบาทของผู้เล่นคนอื่นได้หนึ่งคน คทาของเทพยากรณ์ไม่ได้เพียงแค่เปิดเผยความจริง แต่ยังมอบพลังในการกำหนดชะตากรรมของหมู่บ้าน จงเลือกเป้าหมายของเจ้าอย่างชาญฉลาด เพราะสิ่งที่เจ้าเห็นอาจเปลี่ยนเกมตลอดกาล และนี่คือวิธีการใช้เครื่องรางในเกมล่าปริศนามนุษย์หมาป่ารวมภาคเสริมฉบับสมบูรณ์ เครื่องรางอันต่อไปจะมีพลังอำนาจอะไร กดติดตามเพื่อรอดูกันไว้ได้เลย แล้วเจอกัน